จากกรณีคุณพาวฟ้าสูญเสียน้องในท้องนะคะ หมอลูกเกดขอเป็นกำลังใจให้ และอยากจะบอกว่า 10%ของการตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสแท้งอยู่แล้ว คือ response ของคุณแม่ส่วนใหญ่เมื่อแท้งนะคะ จะเป็นการโทษตัวเองว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดไป เราดูแลลูกไม่ดีหรือเปล่า ทำไมเราถึงแท้ง ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ทำอะไรนะคะ มีโอกาส 10% ที่น้องจะแท้งในช่วง 3 เดือนแรกอยู่แล้ว แม้ว่าคุณแม่จะดูแลดีขนาดไหน โดยสาเหตุส่วนใหญ่นะคะ คือเป็นความผิดปกติทางด้านโครโมโซมทำให้น้องเนี่ยไม่สามารถเกาะอยู่ที่มดลูกได้ ขอย้ำว่าไม่ใช่ความผิดของคุณแม่เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้สูบบุหรี่ ไม่ได้มีอะไรมากระแทกท้องแรงๆนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลย คือบอกเลยว่า 3 เดือนแรกเป็นช่วงวัดใจเลยนะคะ ว่าน้องจะอยู่หรือจะไปนะ เป็นช่วงที่มีการสร้างอวัยวะนะ สร้างสมอง พูดง่ายๆ คือถ้าได้รับสารพิษ เช่นแบบแอลกอฮอล์หรือบุหรี่ในช่วง 3 เดือนแรกนะมีผลต่อสติปัญญา แล้วก็อวัยวะของน้องมากๆ เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพราวฟ้าแล้วก็เสี่ยโบ๊ทเลยนะคะ พยายามไม่เครียดนะคะ ร่างกายจะได้พร้อม น้องจะได้มาเกิดใหม่ค่ะ